สวัสดีครับนักเรียนป .2 ทุกคนพบกับ aksononlearn วิชาวิทยาศาสตร์นะครับกับครูแม็กพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ที่เรากำลังจะเข้าสู่ฉากสุดท้ายกันแล้วนะครับนั่นก็คือจะจบแล้วนั่นเองครับดังนั้นก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมฝึกทักษะกันเรามาสรุปเนื้อหากันก่อนดีกว่านะครับกับคาบเรียนนี้ครับคือการสรุปเรื่องศึกษาชีวิตของพืชดอกนั่นเองครับเน้นคำว่าพืชดอกพืชดอกพืชดอกโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็มากันเลยครับความรู้เก่าของพวกเราเริ่มนะครับนี่คือหน้าสรุปหน้าแรกที่เห็นเนื้อหาทั้งหมดกันเลยนั่นเองนะมาแล้วครับเราศึกษาชีวิตพืชดอกใช่ไหมก็ต้องศึกษาเรื่องของส่วนประกอบของดอกครับ มีอะไรบ้างนะโอ้โหมี4อย่างครับ1คืออะไรเอ่ยกลีบดอกนะครับ2กลีบเลี้ยงนะครับอันไหนนะที่เรานั่งฉีกเล่นอะไรเอ่ยกลีบดอกนั่นเองนะครับ
กลีบเลี้ยงเป็นกลีบเล็กสีเขียวอยู่ล่างสุดของดอก ในระยะที่ดอกเริ่มผลิออกมาใหม่ๆ เราจะเห็นดอกตูมสีเขียว เมื่อดอกตูมขยายโตขึ้น สีเขียวที่ห่อหุ้มดอกจะแยกออกมารองรับกลีบดอก กลีบสีเขียวนั้นคือกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงจะทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกตูมและป้องกันอันตรายให้กลีบดอกในขณะที่ยังอ่อนอยู่
นะครับเกสรเพศเมียเกสรเพศผู้นะครับถ้าเกิดมีทั้งเกสรเพศเมียและมีทั้งเกสรเพศผู้เราก็จะเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศนั่นเองนะครับนี่ก็คือคร่าวๆนะต่อมาครับเมื่อเราทราบแล้วว่ามีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับพืชดอกเนี่ยนะครับต้องอาศัยการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศมีขั้นตอนยังไงบ้างเนาะนี่เลยครับ นะครับเมล็ดเนี่ยก็จะแพร่กระจายนะครับไปเกิดเป็นต้นใหม่ เกิดเป็นต้นใหม่เจริญเติบโตเต็มที่เมื่อไหร่ครับออกดอกเลยเจอไหมเจอดอกไหมเจอดอกปุ๊บเธอโตเต็มที่แล้วดีมากนะครับนี่มีดอกนะครับหลังจากนั้นแหละครับจะเข้าสู่กระบวนการนะครับที่เรียกว่าสืบพันธุ์ของพืชดอกนั่นเองครับก็จะมีอะไรเอ่ย นะครับละอองเรนูนะครับไปตกลงบนยอดของเกสรตัวเมียหลังจากนั้นก็สร้างท่อสร้างหลอดเจาะเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปในรังไข่ไปเจอกับเซลล์ไข่นะครับหลังจากนั้นก็เกิดเป็นผลและเมล็ดนั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณแม่อยากให้ทุกคนจำเอาไว้อย่างมั่นใจเลยก็คือดอกนั้นจะกลายไปเป็นอะไรเอ่ยดอกนั้นก็จะกลายไปเป็นผลนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของบทนี้และสุดท้ายเราก็บอกว่ามันจะมีการเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกิดแล้วก็วนไปเวียนมาเราเรียกว่าวัฏ จักรนั่นเองนะครับเกิดเป็นวัฏจักรคือวนไปวนมานั่นเองครับผม วัฏจักรของพืชดอกก็เริ่มต้นที่ผลและเมล็ดนะครับแล้วก็กลายเป็นอะไรเอ่ยเป็นต้นอ่อนนะครับซึ่งถ้าคุณแม็กถามว่ารูปนี้ มันคือต้นอ่อน ของ พืชใบเลี้ยงคู่หรือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวดีครับเอาละครับถ้ามองจากรูปนี้สิ่งที่สังเกตได้ง่ายที่สุดเลยก็คือสังเกตที่รากนั่นเองนะครับถ้าเป็นรากฝอยระบบรากฝอยเป็นพืชใบเลี้ยง จำไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวทวนให้เอาแค่ภาพรวมตรงนี้ก่อนนะครับเอาละครับก็จะมี3อันใหญ่ๆนะครับ3เรื่องใหญ่ๆแต่ว่าเดี๋ยวตอนทวนจะมีรายละเอียดมากกว่านี้ครับเริ่มกันเลยครับตึงตึงตึงมานะครับนี่ก็คือส่วนประกอบของดอกนั่นเองครับเริ่มต้นนะครับที่หมายเลข1ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่ามันก็คือเกสรเพศผู้นั่นเองครับ เกสรเพศผู้ครับผม จะมีอะไรเอ่ยอับเรนูนะครับซึ่งจะเป็นกระเปาะเล็กๆด้านบนแล้วก็จะมีก้านเล็กๆเรียกว่าก้านชูอับเรนูนะครับในอับเรนูนั้นก็จะเต็มไปด้วยละอองเรนูเล็กๆมากมายเลยนั่นก็คือเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นั่นเองครับวันดีคืนดีก็มีผึ้งบินมาวันดีคืนดีก็มีผีเสื้อบินมาวันดีคืนดีก็มีลมพัดมานะครับเดี๋ยวมันก็จะปลิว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 ไปที่ดอกอื่นหรืออาจจะตกลงบนยอดเกสรตัวเมียของดอกตัวเองก็ได้นะครับโอเค มาแล้วครับงั้นถ้าตรงนี้คือเกสรเพศผู้ อยู่ใกล้กันขนาดนี้มันต้องเป็นใครแน่ๆนะครับผมต้องเป็นเกสรนะครับเพศอะไรดี เพศผู้กับเพศผู้ได้ไหมไม่ได้นะฮะต้องเป็นเกสรเพศเมียนั่นเองครับโอเคชูขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลยนะครับต่อมาครับหมายเลข3แล้วกันนะครับหมายเลข3ผ่านไปละหมายเลข2ครับตรงนี้นี่หมายเลข2ตรงนี้เราเรียกว่ากลีบเลี้ยงหรือกลีบดอกดี นะครับกลีบเลี้ยงนั่นเองครับเป็นส่วนที่คอยปกป้องดอกไม้ของเรา ก่อนที่จะยังไม่แข็งแรงนะครับกลีบเลี้ยงหลังจากนั้นก็บานออกมาครับนี่ก็คือกลีบดอก นะครับที่เราไปดึงเล่นนะครับอย่างเมามันโอเคไหม กลีบดอกนะครับ4ส่วนนี้นะครับถ้าเรามีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศนะครับจำกันให้ดีนะครับแต่แน่นอนครับถ้าเกิดรู้แค่นี้มันไม่มันเลยอ่ะโอ้ไม่รู้หรอมันมีมากกว่านี้นะ ได้ครับซูมเข้าไปซูมเลยช่วย ซูมมาครับตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะมาสนใจนะครับเกสรเพศเมียและเกสรเพศผู้กันแล้วนะครับแบบเจาะลึกแบบพาเข้าไปดูเลยนะครับเอาเป็นเกสรเพศเมียก่อนแล้วกันนะครับมันดูใหญ่ดีนะครับนะบริเวณด้านบนสุดเราเรียกว่าอะไรเอ่ยด้านบนสุดเราเรียกว่ายอดนะครับเป็นยอดเกสรเพศเมียนะครับตรงนี้ครับนี่คือรังไข่ รังไข่นะครับแล้วส่วนด้านในตรงนี้ก็คือออวุ้นนั่นเองครับนี่เห็นไหมลูกศรชี้ตรงนี้ออวุ้นนะครับแล้วชี้มาตรงนี้ครับนี่เหลืองๆนี้คืออะไรเอ่ยอ่ะมันก็คือเซลล์ไข่นั่นเองครับเซลล์ไข่ก็คือนะครับเซลล์สืบพันธุ์ของนะครับเพศเมียนะครับส่วนถ้าเป็นนะครับ เกสรเพศผู้นะครับก็จะมี3อย่างครับเริ่มกันด้วยที่อับเรนูครับอับเรนูเอาไว้เก็บเรนูเก็บละอองเรนูเล็กๆๆๆๆมองไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็จะชูช่ออยู่ได้แบบนี้ต้องมีก้านชูนั่นเองครับเรียกว่าก้านชูอับเรนูครับและด้านในก็จะมีละอองเรนูเห็นไหมโอ้โหเล็กมากเลยครับ เล็กมากเลยครับใช่มันถึงสามารถปลิวไปตามลมได้ไงจริงนะนะครับหรืออาจจะปลิวมาเนี้ยปึ๊บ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 มาติดอยู่แถวนี้ก็ได้แล้วก็จัดการเลยครับแทรกลงไปนะฮะขั้นตอนเป็นดังนี้ครับทวนกันเลยครับตกแล้วครับตอนนี้ละอองเรนูตกบนยอดเกสรตัวเมียครับโอ้โหฮึกเหิมแล้วบุกจู่โจมแล้วบุกจู่โจมแล้วนี่เลยครับแทงหลอดเข้ามาครับผมต่อท่อแทงหลอดเข้ามาครับบุกเข้าไป บุกเข้าไปในรังไข่ <laughs> และในที่สุดก็ตามหานะฮะเซลล์ไข่จนเจอแต่เราก็หา กันจนเจอปุ๊บแทงเข้าไปปักนะฮะเรียบร้อยเกิดการปฏิสนธินะครับนี่ก็คือการสืบพันธุ์ของพืชดอกนั่นเองนะครับขั้นตอนครับทวนอีกหนึ่งรอบครับด่วนจีครับปลิวก่อนเลยครับไปตกบนยอดเกสรเพศเมียครับขั้นที่2ครับละอองเรนูงอกหลอดครับบุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปตามเกสรเพศเมียครับเจอแล้วเจอเป้าหมายแล้วเซลล์ไข่ไม่เหลือครับผมแทงปักเข้าไปเกิดการปฏิสนธินั่นเองครับเรียบร้อยมีลูกมีหลานเลยนะครับแบบนี้นะครับนี่ก็คือการปฏิสนธิที่เกิดขึ้นนะฮะทีนี้เนี่ยที่เรากำลังเล่ามาคือพืชทำไปเพื่ออะไรเอ่ยทำไปเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับดังนั้นเมื่อปู่ย่าเราเนี่ยนะเกิดแก่เจ็บตายอ่ะรุ่นต่อมาต้องเป็นไงเกิดแก่เจ็บตายแต่ว่าก่อนที่จะตายเนี่ยนะครับก็ทำไมสร้างลูกสร้างหลานไว้ก่อนเลยนะครับ สร้างลูกสร้างหลานไว้ก่อนเลยนะครับเราก็กำลังจะเข้าสู่เรื่องวัฏจักรของพืชดอกนั่นเองครับเริ่มต้นจากเมล็ดกันก่อนเลยใช่ไม่ใช่เมล็ดมานะครับนำไปปลูกสักระยะหนึ่ง นะครับนานหรือช้าอันนี้แล้วแต่ชนิดของพืชเลยนะครับเมล็ดพืชของเราก็จะค่อยๆงอกรากแล้วก็แทงยอดขึ้นมาจากใต้ดินนั่นเองครับเริ่มต้นเป็นพืชต้นเล็กๆจากการจำได้เรียกว่าต้นอะไรเอ่ยต้นอ่อนนั่นเองครับหลังจากนั้นถ้าเกิดมีปัจจัยครบถ้วนครับทุกคนเงยหน้าขึ้นมาปัจจัยมีแสงน้ำอากาศและธาตุอาหารถ้าปัจจัยมันสมบูรณ์ขนาดนี้แล้วก็จะเหลือแล้วนะครับต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นและเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะครับจะมีนั่นๆนะครับออกดอกออกมาเลยพร้อมจะผสมพันธุ์แล้ว โอเคไหมนะครับงั้นก็ไม่รอช้าครับมันก็จะมีการผสมพันธุ์เกิดขึ้น นะครับหลังจากนั้นนะครับจากที่มันเป็นดอกมันก็จะกลายไปเป็นอะไรเอ่ยกลายไปเป็นผลนั่นเองนะครับโดยรังไข่ก็จะกลายไปเป็นผลนะครับส่วนนะฮะที่เป็นนะครับ นะครับ ออวุ้นเนี่ยก็จะกลายไปเป็นอะไรเอ่ยเป็นเมล็ดนั่นเองนะครับทีนี้มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆนะครับก็จะเรียกว่านะครับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกโอเคไหมนะครับเสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นนะครับพวกเราก็ได้นะครับมานั่งวิเคราะห์กันว่าเอาต้นมะพร้าวมาวางเอาต้นมะม่วงมาวางมันต่างกันยังไงใช่ไหมนะครับมันต่างกันอยู่3อย่างใหญ่ๆที่เรารู้จักกันก็คืออันดับแรกเลยครับลำต้นครับลำต้นเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันต้นมะม่วงเนี่ยลำต้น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 ตรงขึ้นไปไม่มีข้อและปล้องนะครับไม่มีข้อและปล้องนะครับส่วนต้นมะพร้าวโอ้โหตายแล้ววาดไปนึกว่ากิ้งกือนะฮะมีข้อและปล้องแบบเต็มเหนียวเลยนะฮะแถมใบของต้นมะพร้าวเป็นไงเอ่ย นะครับใบก็จะเรียวๆยาวๆฉีกเล่นมาเลยฉีกเล่นว่างจัดฉีกเล่นฉีกออกมาเป็นนะครับขยุกขยุยหรือฉีกออกมาเป็นเส้นๆครับ ถูกต้องเลยนะครับฉีกออกมาเป็นเส้นๆนั่นเป็นเพราะว่าเส้นใบของมะพร้าวเป็นยังไงเอ่ยนะครับเป็นเส้นใบนะครับแบบขนานนั่นเองครับพืชใบเลี้ยงเดียวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพืชใบเลี้ยงเดียวละครับเพลงขึ้นแล้วครับผมพืชใบเลี้ยงเดียวพืชใบเลี้ยงเดียวอ้าวจำไม่ได้นะครับ1 2 3พืชใบเลี้ยงเดียวคอปองชัดเจนใช่ไหมมีเส้นใบแบบขนานระบบรากฝอยนั่นเองครับ ระบบรากฝอยแบบไหนคะรากฝอยนี่ไงขยุกขยุยหงิกงอเนี่ยรากฝอยเลยนะฮะ เอาหนูไปขุดมาหนูเจอแบบนี้เป็นแท่งๆแล้วก็มีอันนี้ออกมานะครับอันนี้เป็นระบบอะไรเอ่ยเป็นระบบรากแก้วเห็นไหมไม่เหมือนกันนะครับอันไหนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขอปองชัดเจนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีเส้นใบแบบขนานระบบรากฝอยนั่นเองนะครับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเอ้าแล้วที่เหลือล่ะคะก็ตรงกันข้ามเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ ได้แบบนี้ง่ายๆสบายๆนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในบทนี้นั่นเองนะครับถ้าใครมั่นใจว่าจำได้แล้วนะครับครูแม็กดีใจด้วยปรบมือใครยังงงๆเบลอๆนะครับทบทวนได้ตลอดเวลากับหนังสือของเราครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป.2 เล่มที่ 1 ของอักษรนะครับและในคาบเรียนหน้าเราจะนำความรู้ทั้งหมดในคาบเรียนทุกๆ ครั้งที่ผ่านมามาทำแบบฝึกทักษะกันโดยการทำโจทย์และตอบคำถามนะครับเตรียมตัวกันให้พร้อมและพบกันใหม่ในคาบเรียนถัดไปครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education